เฉลยแบบฝึกหัดข้อที่ 2 โจทย์ให้หาสนามไฟฟ้า ณ ตำแหน่ง x เท่ากับ 0 จากการกระจายประจุแบบสม่ำเสมอบนเส้นในแนวแกน x โดยมีประจุทั้งหมด q เท่ากับ 6 นิวตันคูลอมป์และปลายประจุอยู่ในช่วง x เท่ากับ 1 เซนติเมตรถึง 4 เซนติเมตร จากนั้นเราก็หาความหนาแน่นของประจุเชิงเส้นนะคะ แลมดาเท่ากับ q ส่วนด้วย L ก็จะเป็น 6.0 คูณ 10 ยกกำลังลบ 9 ส่วนด้วย 0.03 คูลอมป์ต่อเมตร คำตอบที่ได้คือ 2 คูณ 10 ยกกำลังลบ 7 คูลอมป์ สมการสำหรับสนามไฟฟ้า dE เท่ากับ KE dQ ส่วนด้วย x ยกกำลังสอง โดยที่ KE ของเรานะคะ คือค่าคงที่คูลอมป์ 8.99 คูณ 10 ยกกำลัง 9 จากตรงนี้นะคะ จากตรงนี้เราก็จะแทน dq เป็นแลมดา dx แล้วเราก็มาคำนวณหาอินทิเกรตกันค่ะ โดยที่สนามไฟฟ้ารวมตำแหน่ง x เท่ากับ 0 ได้จากอินทิเกรตในช่วง x เท่ากับ 0.01 ถึง 0.04 เมตร เราก็แทนค่าลงไปนะคะ คำตอบของเราก็จะได้ 1.3485 คูณ 10 ยกกำลัง 4 นิวตันคูลอมป์ค่ะ